เรามาดูที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะเขาก็มีมาตรการป้องกันโควิด -19 เช่นกันนะคะโดยเฉพาะที่สถานศึกษาต่างๆ บุคลากรเกี่ยวกับด้านการศึกษานะคะ โดยทางโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ได้มีการตรวจคัดกรองโควิด -19 เชิงรุกให้กับบุคลากรทางการศึกษา พร้อมปฏิบัติการล้างสิ่งปนเปื้อนภายในโรงเรียนค่ะ โดยที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มณฑลทหารบกที่ 35 โดยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก ได้มีการออกปฏิบัติการคัดกรองตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ในเชิงรุกนะคะ ให้กับทางคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาเพื่อป้องกันคลัสเตอร์ใหม่ในโรงเรียน พร้อมทั้งล้างสิ่งปนเปื้อนภายในโรงเรียนที่โรงเรียนเทศบาลท่าอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ โดยใช้รถชีวนิรภัยของกองทัพ ซึ่งเป็นรถที่มีห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว ปฏิบัติการเชิงรุกเข้าตรวจในสถานศึกษาให้กับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยเก็บตัวอย่างสิ่งส่งตรวจจากโพรงจมูกด้านหลังหรือที่เราชินกับคำว่า swab นะคะ เพื่อนำไปตรวจวิเคราะห์โดยใช้วิธีการตรวจแบบ Antigen Test Kit หรือ ATK หากพบเชื้อก็จะมีการดำเนินการตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโควิด -19 แบบ RT-PCR ที่แผนกพยาธิวิทยา โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก เพื่อยืนยันผลการติดเชื้อโควิด -19 เป็นการป้องกันคลัสเตอร์ใหม่ในสถานศึกษา สนับสนุนสถานศึกษาสามารถเปิดภาคเรียนที่ 2/2564 ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ยังเป็นการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้อย่างทันท่วงทีค่ะ